สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านมือสองนะคะ บ้านมือสองพร้อมเข้าอยู่ได้เลยทุกท่านพร้อมมีเงินทอนด้วยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ โดยไม่ต้องวางดาวค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ที่บ้านแสงตะวัน ท่าล้อ จังหวัดลำปางค่ะ พื้นที่ขนาด 72 ตารางวานะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 4 ที่จอดรถ มีพื้นที่ว่างอีกนิดหน่อยนะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ 1,650,000 บาท เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ตลาดน้ำโท่ง อยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลลำปางค่ะ อยู่ใกล้สถานีตำรวจภูธร อยู่ใกล้สนามบินลำปาง 6.5 กิโลเมตรนะคะ ใกล้เซ็นทรัล บิ๊กซี แมคโคร โลตัสด้วยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน พร้อมบ้านราคาประหยัด ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดลำปาง สามารถเข้าไปนัดชมได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ ราคาประหยัดและพร้อมอยู่แบบนี้สนใจติดต่อนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกรณีที่ต้องการนัดชมบ้านนะคะ ให้นัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ JK โนใส่เบอร์โทรผู้ขายให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ